กองเท่าภูเขาทรัพย์สินคารบริวารบริษัทบริวารยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำมากน้อยเพียงไรก็มีแต่ความเสกสรรปั้นยอของกิเลสมันประดับหน้าร้านเอาไว้ให้ติดให้พันให้รักให้ชอบ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่ชอบพอของจิตใจไปเกาะไปเตี่ยวไปติดอยู่นั้นถือว่าเป็นเราเป็นของเราไปเสียหมด เวลาตายแล้วที่นี่สิ่งเหล่านั้นหมดปัญหา หัวใจกับลมหายใจขาดสะบั้นจากกันเท่านั้น เรียกว่าหมดความหมายแล้วสมบัติเงินทองเข้าของบริษัทบริวารยศถาบรรดาศักดิ์ก็หมดความหมายไปตามๆกัน สิ่งที่ไม่หมดความหมายก็คือใจดวงนี้แต่ไม่มีใครเหลียวแล มีแต่กิเลสพาเดินก้าวหน้าไปเรื่อยก้าวหน้ามันเป็นเรื่องถอยกลับถอยกลับกิเลสบอกว่าก้าวหน้าแต่ทางด้านธรรมะสายตาของธรรมเรียกว่าถอยหลังถอยหลังลงนรกอเวจีเป็นลำดับดาไปพอชีวิตหาไม่แล้วสิ่งเหล่านั้นไม่เห็นมีความหมายอะไร เราอย่างมากก็นิมนต์พระมากุศลธรรมมาแล้วกุศลธรรมากิเลสก็มาออกหน้าอีกมาสวดกุศลมาติกาต้องนิมนต์พระ มาแล้วเพื่อเป็นเกียรติแล้วเชื้อเชิญพี่น้องเพื่อนฝูงมาก็มาเพื่อเป็นเกียรติเป็นเกียรติเป็นเรื่องของกิเลสไปหมดเพื่อจะเห็นศีลเห็นธรรมเห็นบาปเห็นบุญไม่มี เวลาท่านพระท่านไปเทศนาว่าการในงานต่างๆเช่นงานศพนี้พอไปถึงแล้วเหมือนว่าอัดอั้นตันใจ จากกองทุกข์ที่เต็มอยู่ในโหกไปก็เป็นเวลาที่จะได้ระบายความทุกข์ต่อกันในเวลาไปเผาศพแล้วขณะที่ฟังเทศอยู่นั่นแหละ พูดนี่เสียงลั่นคุยกันเรื่องกองทุกข์ความทรมานต่างคนต่างระบายออกมามีแต่ความทุกข์เท่านั้นหาความสุขแม้นิดหนึ่งไม่มีนี่แหละกิเลสหลอกคนให้ถึงเป็นขนาดนี้พระท่านก็เทศไปอย่างนั้นเหมือนกันนะโมตัสสะว่าไปเรื่อยใครจะว่าอะไรก็ไม่ได้เพราะเกรงใจโยม พระก็เกรงใจโยม สุดท้ายโยมนั้นตัวคลังกิเลสก็ได้ใจไม่สนใจกับการฟังเทศฟังธรรม พระเทศจบมาแล้วเขาเอาถวายอะไรมาถวายเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่ ไตรจีวรได้แล้วก็เพ่นถึงวัดไม่สนใจว่า ผิดถูกดีชั่วประการใด นี่เป็นอย่างนั้นนะเวลาเนี่ยกิเลส มันเป็นเจ้าอำนาจครองแต่ทุกอย่างอย่างธรรมนี่แทรกไม่ได้นะ ถ้าแทรกได้เป็นยังไง เมื่อไปงานศพเช่นเวลาตายแล้วมันได้แต่กระดูกเท่านั้นแหละ เอาไว้ให้ในโรง แล้วก็สวดกุศลามาติกาส่วนเจ้าของผู้ทำความชั่วช้าละโมบมากนั้น ตายแล้วก็ไปลงนรกคือจิตดวงนี้ไม่ตาย ไม่เคยตายมาตั้งแต่กาลไหนๆจนกระทั่งบัดนี้เบื้องต้นเบื้องปลายของจิตนี้มาจากไหนไม่มีใครคำนึงคำนวณได้ มีแต่กิเลสครองตัวบีบบี้สีไฟให้เกิดในภพนั้นภพนี้เช่นมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ใครมีความสามารถรู้ได้ไหมว่าเราแต่ ชาติก่อนเราเคยเกิดเป็นอะไรไม่มีใครทราบได้นะ นี่ละมาก็มาแบบด้นแบบเดาแบบหลับหูหลับตาบุญพามาบาปบุญบาปพามาเกิดนี่เรายังดีนะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่เรียกว่ามีบุญพอสมควรจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่เราก็ไม่รู้ว่าบุญเป็นยังไงเพราะกรรมคือความดีนั้นใส่มาให้เกิดเป็นมนุษย์เวลาปัจจุบันนี้ความเป็นอยู่ของเราในจิตใจก็หาความแน่นอนไม่ได้มีแต่ดีดแต่ดิ้นกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยากได้อยากร่ำอยากรวยอยาก มีชื่อมีเสียงต่างๆอยากไปตามทางของกิเลสที่จะให้พาล่มจมมันเสียไม่มองดูจิตใจที่เรียกร้องความช่วยเหลือตลอดเวลาเพราะความร้อนมากทุกข์มากภายในหัวอกไม่ได้มองดูกันเลยนี่สิ แล้วเวลาตายแล้วก็อย่างว่านะตายแล้วก็นิมนต์มากุศลมาติกาเป็นเกียรติยศชื่อเสียงของกิเลสไปหมดไม่เป็นอรรถเป็นธรรมถ้าเป็นอรรถเป็นธรรมเมื่อทราบว่าใครตายไปแล้วไปปลงธรรมสังเวชนะธรรมสังเวชคือไง เขาก็เกิดแล้วเขาตายในวันนี้เราอาจจะตายในวันไหนเวลาใดก็ได้ พิจารณาเทียบเคียงถึงเขาถึงเราสมบัติเงินทองเข้าของมีมากมีน้อยไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรไม่เห็นมาช่วยคนที่มั่งมีสีสุขมากๆนี่เลย ก็เป็นผีอย่างนั้นอ่ะผีตายก็เป็นผีตายโลงประดับศพนั่นก็โอ้ยงามหยดย้อยนะประดับประดาตกแต่งประดับประดาให้คนตายมันเกิดประโยชน์อะไร ไปเสือกหาทำทำไม ถ้าเป็นเรื่องอรรถเรื่องธรรมไปอย่างนั้นมันตายแล้วมันอยู่ในโลงเอาสร้อยเอาทองคำไปประดับมันก็มีแต่ทองคำคนตายมันก็เป็นทองกายเน่าเหม็นทุ้งอยู่ในโลงนั่นแหละนี่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ยให้พากันพิจารณาอย่างนี้นี่เอาธรรมของจริงมาสอนพี่น้องทั้งหลายให้ฟังให้ถึงใจ อันนี้นี่เวลาขั้นมาหากันแล้วฟังใบต้อง พิจารณา กฎอนิจจังกฎของตองถูกนี่เราเขามาตายก็ตายแบบเราเหมือนกันเราจะตายแบบเดียวกันนี่เวลานี้ก็ไขว่คว้าหาหลักหาเกณฑ์เป็นที่ยึดที่เกาะของใจไม่ได้ อายึดอาศัยวัตถุเงินทองของได้มาก็เพื่อเสียไป เป็นที่แน่ใจไม่ได้เลยอยู่บ้านเรือนก็ตามเราไม่พังเขาก็พัง เราไม่ตายเขาก็ตายรอที่จะจากกันตลอดเวลาหาที่พึ่งที่เกาะไม่ได้อยู่ด้วยความไขว่คว้า เนี่ยเราจึงต้องสร้างคุณงามความดีไว้สำหรับใจของเราไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธพุทโธเป็นหลักของใจเป็นที่เกาะที่ยึดของใจมีธรรมในใจแล้วเป็นมีความสุขความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจนะไม่ได้อยู่ที่สมบัติเงินทองเข้าของอย่าให้เป็นดังที่ว่ามาฟังกันเอาเราทุกข์มาระบายกันต่อหน้า พระที่ท่านกำลังเทศจะเป็นจะตายอยู่นั้น คุยตั้งแต่เรื่องกองทุกข์ความทรมานยุ่งเหยิงวุ่นวายเต็มไปหมดนะ แล้วกลับไปบ้านก็แบบเก่านั่นแหละไม่ได้มีคติคิดถึงเรื่องคนตายนั้นเป็นคติตัวอย่างอันดีในการตักเตือนเราเพื่อสร้างตัวให้ดีตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่นี้เวลาตายแล้วเขากับเราก็เหมือนกันดังที่เห็นอยู่นี่แหละคนตายคนที่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ทำประโยชน์อะไร นี่เราก็เวลาตายแล้วก็หมดการที่จะทำประโยชน์ให้อย่างนี้เหมือนกันแล้วให้รีบเร่งขวนขวายสร้างเนื้อสร้างตัวเสียงตั้งแต่บัดนี้ <coughs> จะลืมไม่ลืมเนื้อลืมตัวนี่คือเทศให้พี่น้องทั้งหลายฟังให้รู้เนื้อรู้ตัวเวลาไปวัดไปว่า <coughs> ไป <coughs> สวดอภิธรรมอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันนะ <coughs> ให้ไปฟังปรงธรรมสังเวชเพื่อในตัวเป็นคติธรรมมาเตือนตนเองอย่าไป แบบเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงให้กิเลสแห่ไป มีแต่เกียรติยศทั้งนั้นนะกิเลสมันแห่คนให้หลงตัวลืมตัวไปที่ไหนมีแต่เกียรติยศชื่อเสียง ไม่เห็นมีของดีของดีติดเนื้อติดตัวเลยจึงต้องย้อนจับเข้ามาเอาธรรมพระพุทธเจ้าจับเข้าไปในหัวใจของเรามีแต่กิเลสจับหัวใจมันมัดลงมัดลงในฟืนในไฟเผาไหม้ตลอดเวลา หัวใจดวงใดมีความสุขที่ไหนเอามาอวดกันบ้างสิ ถ้าว่าใครได้รับความเลิศเลอเป็นสุข ความเป็นความเจริญด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาความโลภความโกรธราคะตัณหาเหล่านี้มันพาให้โลกมีความสุขความเจริญและเอามาอวดกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่กับหัวใจทุกคนไม่เห็นอวดได้ประโยชน์อะไรมีแต่เป็นฟืนไฟซึ่งเกิดจากผลของมันเอง เกิดมาในหัวใจแล้วเผาไหม้ไปหมดไหม้หมดหาความสุขไม่ได้นี่หัวใจเมื่อไม่มีที่เกาะแล้วหาความสุขไม่ได้บ้านจะมีกี่ห้องกี่หาบไม่เห็นมีปัญหาอะไรก็เท่ากับใส่คนตาย เอาคนตายไปอยู่ตายทั้งเป็นไปอยู่ไม่มีคุณค่าสร้างตึกรามบ้านช่องไว้เพื่อความโก้หรูของกิเลสประดับร้านอย่างนั้นแต่ตัวก็จะตายหาที่พึ่งที่เกาะไม่ได้รวนเลเร่ร่อนอยู่ภายในบ้านในตึกที่ถือว่าเป็นของเรานั่นแหละ เนี่ยความหลงของกิเลสมันหลอกเป็นอย่างนั้น